พรรคประชาชนทำไมไม่แตะเรื่องฮั้วสว พวกเราเนี่ยติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมาตลอดพรรคประชาชนเป็นพรรคเดียวเลยด้วยซ้ำที่ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติของการเลือกสวตั้งแต่ยังเลือกไม่จบยันเลือกเสร็จแต่ถามว่าอำนาจในการสืบสวนสอบสวนไปจนถึงอำนาจในการเอาผิดหรือว่าจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษเนี่ยเป็นอำนาจของใครเป็นอำนาจของรัฐบาลค่ะทีนี้ต้องย้อนกลับไปถามว่า ดี เอส ไอ ภายใต้การดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยทำงานไปถึงไหนแล้วก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ ที่บอกว่าทำงานมีความคืบหน้ามากแล้วก็กำลังจะหวดจะหวดสรุปปัจจุบันเนี่ยจะเอายังไง อย่าทำมาเป็นผู้เฉยไฉไหนบอกจะแก้ไขปัญหาที่ต้นตอไงพรรคประชาชนไม่มีเฉยไฉและแก้ไขปัญหาที่ต้นตอเท่านั้นค่ะถ้าอย่างนั้นก็รับหนี้ไปเลยค่ะ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะทำให้องค์กรอิสระเนี่ยต้องไม่เป็นอิสระจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเรามีแก้สองแบบนะคะสำหรับคนที่กล้าหาญชาญชัยเรามีเสนอแก้ทั้งระบบกับสำหรับคนที่ปอดแหกค่ะไม่เป็นไรไม่อยากแก้ทั้งระบบไม่เป็นไรเรามีเสนอให้แบบปรับเฉพาะจุดด้วยแบบแรกนะคะคือเปลี่ยนระบบประกอบด้วยสามประเด็นด้วยกันประเด็นแรกที่มาต้องมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นจากเดิมเนี่ยสามารถที่จะเสนอชื่อผ่านคณะกรรมการสรรหาได้เท่านั้นเราเปลี่ยนค่ะให้สามารถเสนอชื่อได้จากหลากหลายช่องทางยกตัวอย่างเช่นให้ศาลสามารถเสนอชื่อได้ให้สสฝั่งรัฐบาลสสฝั่งฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งสวเองก็สามารถที่จะเสนอชื่อได้เพื่อให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเนี่ยมีความหลากหลายทางความคิดหลากหลายทางวิชาชีพแล้วก็มีประสบการณ์ที่หลากหลายด้วยประเด็นที่สองคือเลิกผูกขาดอำนาจการเลือกองค์กรอิสระไว้กับสวเพราะว่าสวไม่ได้ยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะเดิมทีเนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกับผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเนี่ยจะต้องถูกรับรองโดยสวเท่านั้นถูกต้องไหมคะเราก็เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนให้มาเป็นการพิจารณาร่วมกันของรัฐสภาพูดง่ายๆก็คือให้ทั้งสวและสสที่มาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยมารับรององค์กรอิสระพร้อมๆกันข้อสามสำคัญมากๆค่ะข้อนี้คือคืนอำนาจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถดึงคนเหล่านี้ลงจากเก้าอี้ได้ปัจจุบันเนี่ยประชาชนไม่สามารถเข้าชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระอื่นได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในรัฐธรรมนูญในอดีตนะคะฉบับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เปิดช่องให้ประชาชนสามารถเข้าชื่อเพื่อถอดถอนองค์กรอิสระเหล่านี้ได้แล้วกลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยองค์กรอิสระทั้งหลายแทบไม่ได้ถูกตรวจสอบอะไรเลยประชาชนจะแตะต้องก็แทบไม่ได้เลยดังนั้นเราเสนอให้สสแล้วก็ประชาชน สองหมื่น คนร่วมกันเข้าชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการถอดถอนได้ในกรณีที่มีการร่ำรวยผิดปกติหรือทุจริตต่อหน้าที่หรือมีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแพ็กเกจแก้ทั้งระบบแบบนี้ชอบไหมคะโอ้ยแก้เยอะแยะอะไรขนาดนี้แก้เยอะขนาดนี้ใครเขาจะไปยอมให้แก้ ทำไมแทงหวยไม่ถูกแบบนี้นะ ว่าแล้วเชียวว่ามันต้องมีพวกปอดแหกค่ะ เก่งแต่เกมการเมืองในสภา เก่งแต่กับพรรคประชาชน แต่พอจะให้ยกมือโหวตกฎหมายที่ก้าวหน้า นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่เอา งั้นไม่เป็นไรนะคะ พวกเราก็เตรียมมาให้แล้วค่ะ มีสองแพ็กเกจแบบแก้เล็ก อันแรกก็คือแก้แค่เรื่องเดียว จากเดิมที่องค์กรอิสระต้องถูกรับรองโดยสวเท่านั้น เปลี่ยนให้เป็นรับรองโดยรัฐสภา คือสสกับสวมาร่วมรับรองด้วยกันค่ะยกเลิกอำนาจการผูกขาดของสว หรือถ้าอันนี้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ พวกเรามีแพ็กเกจที่สามเสนอให้ แก้ข้อเดียวเหมือนกันก็คือ คืนสิทธิ์ให้กับสสและพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้สสและประชาชน สองหมื่น คนสามารถเข้าชื่อ เพื่อริเริ่มกระบวนการถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระได้ค่ะ เลือกได้เลยค่ะว่าชอบแบบไหน ชอบแบบแก้ทั้งระบบ หรือว่าแก้แบบรายข้อ
แล้วจะมาแก้อะไรวันนี้ มันจะไปทันอะไรเล่า
จริงๆ ถ้าใครจำได้เนี่ย พวกเราไม่ได้มาเสนอแก้วันนี้นะคะ เราชวนแก้มาตั้งสองปีกว่าแล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก จนนายกโดนสอยไปคนนึง กำลังจะโดนสอยอีกคนนึง ท่านก็เห็นแล้วว่ามีปัญหา พวกเราก็เสนอทางออกมาตลอด ทำไมถึงไม่มาช่วยกันแก้คะ แล้วทำไมวันนี้เราถึงจะเสนอแก้ไม่ได้ รัฐบาลไร้เสถียรภาพ เสียงงอนแง่นก็จริง สสรัฐบาลเนี่ยไม่ชอบทำงานก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าพรรคฝ่ายค้านต้องหยุดทำงานไปด้วยนะคะ
พร่ำอยู่ได้ ไม่รู้หรือไงว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้
รัฐธรรมนูญแก้ได้ค่ะ ถ้ามีเจตจำนงที่แน่วแน่และมีความจริงใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และต้องมีความกล้าหาญทางการเมืองด้วยค่ะ แน่นอนว่ามันไม่ง่าย แต่มันเป็นเรื่องที่ควรจะทำ ทีนี้อยากจะเลือกแพ็กเกจไหนดีคะ เอาแบบทั้งระบบหรือเอาแบบรายข้อ
ก็บอกว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้
แก้ได้ค่ะ นี่ไงทำมาให้เลือกแล้ว สรุปอยากได้ร่างไหนคะ เอาแบบแก้ทั้งระบบหรือร่างที่สองหรือร่างที่สาม
ก็บอกว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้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 
แก้ได้ค่ะ ถ้าช่วยกันยังไงก็แก้ได้แน่นอน
ไอ้พวกพรรคประชาชน เอ อาร์ ก็จะแก้แต่รัฐธรรมนูญ ทำไมไม่แตะเรื่องฮั้วสว
ก็ไอคดีฮั้วสวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะคนบางกลุ่มอยากจะเข้ามาควบคุมสว เพราะรัฐธรรมนูญให้อำนาจสวในการเลือกองค์กรอิสระ ดังนั้นถ้าอยากควบคุมองค์กรอิสระก็ต้องเข้ามาควบคุมสว ดังนั้นเราก็เลยบอกให้แก้ไขรัฐธรรมนูญไงคะ